พูดถึงสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี กันหน่อย
ครับ
นะครับหลายคนก็จับตามองอนาคตของโจเซฟเฟแรร์
ใช่
กุนซือมาดหนุ่มมาดนิ่งนะครับที่ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วได้รับความไว้วางใจขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชแต่ว่าปีนี้คือสตาร์ทแล้วแป๊กไงคือแพ้
ครับ
หนึ่งศูนย์ แมตช์แรกเลย
ใช่ คือการแพ้นอกบ้านต่อสวัสดแคท
ครับ ครับผม
แล้วก็จริงๆแล้วบางกอกกล๊าสเนี่ยถูกจับตามองว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ทั้งเรื่องในสนามนอกสนามตัวผู้เล่น
ครับอืม
แล้วก็ออกเปิดหัวมาไม่ค่อยดี แล้วก็นัดที่สองเจอเกมยากอีกจะต้องบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ ครับผม โอ้โห
ซึ่งหลายฝ่ายอาจจะมองว่า โค้ชที่ได้รับความกดดันเยอะที่สุดตอนนี้จะเป็นโคโค่
อ่า อ่าแน่นอนนะครับเพราะว่าคือด้วยอายุเรื่องด้วยทีมที่ทุ่มงบประมาณ
ครับ ครับ
นะครับแล้วแมตช์แรกแพ้เนี่ย
อืม
สถานการณ์กดดันแน่นอน
แล้วแมตช์สองจะไปเจอทีมที่เขาเป็นแชมป์เก่าแล้วก็เป็นเต็งแชมป์ปีนี้ด้วย
ใช่ ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่
ครับ
สิบแปด กุมภาพันธ์
ครับ
นะครับซึ่งทางโจเซฟเฟเรเขาออกมาบอกนะครับบอกว่า คือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ
ว่าเขากดดันแต่เขาเองเนี่ยได้มีการเรียกว่าคุยเป้าหมายชัดเจนกับบอร์ดบริหารแล้ว
ครับผม
นะครับและที่สำคัญการเจอบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าก็ได้พยายามศึกษาเกมของบุรีรัมย์
อ่า
นะครับโดยเฉพาะการไปเยือนเนี่ยทั้งจังหวะเกมบุก
ครับ
นะครับเกมรับของบุรีรัมย์ที่สำคัญเขาก็เตรียมจังหวะโต้กลับ
ครับผม
นะครับเพื่อที่จะไว้ใช้เกมเจอบุรีรัมย์แต่เขาบอกว่าบุรีรัมย์คือเต็งแชมป์จริงยอมรับ
ครับ
นะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ย
อ่า
นะบุรีรัมย์ต้องเล่นกลางสัปดาห์ด้วยใน เอ เอฟ ซี Champions League โมเมนตัมมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้แล้วถ้าเขากลับมาได้เกมนี้
ครับ
โมเมนตัมฟุตบอลมันพลิกได้เร็วมาก
นี่ก็คือสิ่งที่ บี จี จะได้เปรียบก็คือ บี จี ได้พักเยอะกว่าเพราะว่าเวลามีเกมกลางสัปดาห์นะครับแต่ถ้าเกิด
ใช่ อืม
มองถึงถ้าเกิดบุรีรัมย์เก็บหกแต้มได้ แล้วบีจี
ครับ
ผ่านมาสองนัด เหลือศูนย์แต้ม
อ่า
ผมก็ยังเชื่อว่า โอเค แม้แม้มีการออกข่าวว่ามีการพูดคุยกัน
ครับ
กับบอร์ดบริหาร แต่ว่า ทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่ บีจีว่า
อ่าก็อาจจะโดนจับตานิดนึง
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงแรก บี จี จะไม่ได้เล่นในบ้านหลายคนงงว่าทำไมต้องเยือนเยอะ
อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้สนามเนี่ยรอให้หญ้าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเวลาเล่นเนี่ยภาพมันออกมาสวยไงนะครับอันนี้ก็แฟนบอล บี จี อดทนนิดนึงนะ
ครับผม
นะครับแล้วรอวันที่ไปเล่นในบ้านแล้วผลงานกลับมาดีผมเชื่อว่าปีนี้การที่เขาเปลี่ยนแปลงมันต้องมีอะไรที่ดีขึ้น
ครับ